อำลาความจน สี่วันเกิด ชะตารวยลูกเดียว เลิกจนหมดหนี้หมดสิน มีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐี ถูกรางวัลสองเด้งเน้นๆ หนึ่ง คนเกิดวันศุกร์ ชีวิตจะดีขึ้นมากๆ ยิ่งในช่วงนี้เป็นต้นไป ชีวิตจะดีสุดๆ เรื่องดีจะพุ่งเข้าหาในทุกด้าน คิดจะทำอะไร จะมีผู้ใหญ่หนุนนำอุปถัมภ์ในสิ่งที่คุณทำ จะเจริญรุ่งเรืองสุดๆ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ยิ่งการทำมาค้าขายทางออนไลน์ จะยิ่งรุ่งสุดๆ ชีวิตจะดีครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเลย มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีสุดๆ จากการเสี่ยงดวงด้วย เตรียมตัวรับเงินก้อนโตได้เลย ซื้อสลากติดไว้สักชุดสองชุด ดวงเศรษฐีอยู่ไม่ไกล ได้รับโชคใหญ่แน่นอน มีชีวิตดีปลดหนี้ปลดสิน สอง คนเกิดวันเสาร์ ชะตาชีวิตของท่านจากนี้ไปในช่วงนี้พุ่งแรงมาก ดวงเปลี่ยนแบบกระทันหัน ทั้งเรื่องการเงินการงาน มีโชคลาภก้อนใหญ่ ดวงเปิดรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จะได้รับเงินก้อนโต รับเงินหลักแสนหลักล้าน การงานหรือธุรกิจของคุณจะเจริญก้าวหน้า สามารถขยับขยายกิจการให้เติบโตได้อย่างเต็มที่ หรือท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น การเงินมีผลกำไรงาม เงินไหลมาเทมา และมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ จากสลากที่ท่านซื้อเก็บไว้ เป็นเงินก้อนใหญ่ สามารถซื้อรถซื้อบ้านได้เลย สาม คนเกิดวันจันทร์ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา จะได้รับแต่สิ่งดีๆ หมดเคราะห์ ชะตาชีวิตจะโดดเด่น ยิ่งโดดเด่นสุดๆ ทั้งเรื่องการงานและการเงิน มีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่เกินคาด เป็นเงินก้อนโตหลักแสนหลักล้าน นำไปปลดหนี้ปลดสิน สบายกันทั้งครอบครัว และยังมีเงินไปต่อยอดกิจการ ดวงของคุณมาพร้อมกับโชค จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ จากสลากที่ซื้อติดกระเป๋าไว้ อย่าลืมซื้อไว้สักชุดสองชุด จะทำให้ชีวิตมีความสุขยาวๆ อย่าลืมหมั่นทำบุญ ทำทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วชีวิตจะรุ่งพุ่งสุดๆ และ สี่ คนเกิดวันพุธ หลังจากนี้ฟ้าเปิดทางดวงขึ้นสุดๆ ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผัน คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมาก การเงินดีราบรื่นสุดๆ อาจจะได้จับเงินก้อนใหญ่จากงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ ที่ทำมานาน ได้ค่าตอบแทนเป็นโบนัสก้อนโต อาจจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเร็วๆนี้ เตรียมฉลองได้เลย ยิ่งโชคลาภไม่ต้องห่วง ดวงชะตาด้านนี้พุ่งสุดๆ โชคลาภพุ่งเข้าใส่ รวยแบบไม่ทันตั้งตัว จะได้เลขจากคนในครอบครัว ลองนำไปเสี่ยงดวง นำพาโชคลาภก้อนใหญ่มาให้คุณ ชีวิตดียาวๆ ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ เชื่อ ไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ